อุ้ยนั่นตับ สวยไอ้แสนปาดหัว
นี่แหละแสนตกนี่แหละ
ปึ้มปึ้มไปไงเหยื่อกระเด็นเลยครับ พอดิตั้งไงเอ้ยตับโดนโดนโดนงัดออกมางัดออกมางัดออกมาไม่ตึงไว้ตึงไว้ โดนแล้วครับโดนแล้วครับแสนครับผม โดนแล้วครับแสนโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชะโดห้วยลำพอกโอ้ ตัวน้อยเกิน ตัวผูหรือเปล่าครับผม น้าแสนยกครับผมยกเล่นด้วยดูดิ <laughs> ตัวแค่นี้ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับนานานะครับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่อง YouTube นักตกปลาบ้านๆนะครับน้าวุธครับผมวันนี้ทำหน้าที่เป็นไตครับผม Nope. ศูนย์หนึ่งครับตะอ้วครับมือหนึ่งห้วยเสน่ห์ครับผม
สวัสดีครับ
บอกโอนหน่อยเร็ว
ขอบโอนด้วยสวัสดีครับ
<laughs> ส่วนนี้ครับผมน้าแสนครับผมนานๆเจอกันทีครับผมจะมีผลงานหรือเปล่าครับวันนี้ จะเอามาเชื่อหรือเปล่าครับเดี๋ยวรอดูคลิปนะครับวันนี้นี่ครับอีกคนหนึ่งครับรุ่นใหญ่ครับ ป๋าใจครับป๋าใจพ่อแสน <laughs> พ่อแสนพ่อผมคนเดียวกันครับผม <laughs> นี่ครับวันนี้ห้วยลำพอกครับสดใสนะครับดูบรรยากาศครับ สดใสไหมครับดูฟ้าดูฟ้านี่ครับสดใสครับเดี๋ยวก็เปียกครับผมเร็วๆนี้ครับผม <laughs> เดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ อย่าเพิ่งพายกันตีถึงอยู่นั่นแหละเผื่อลมนิดนึง
มันอยู่ตรงนี้คุณตรงนี้ ถูกไหมโอ้ยเฮ้ย
เอ้า
แค่นี้เอง
น้ำตื้นก็ไม่บอกกันเนาะ แต่ว่านี่ไม่ไหวเลย
โอ้ ผมพอมันไปตามร่องดีกว่า ใจเย็นนะครับใจเย็น
น่าจะแหน่ตีเผื่อลมเลย ครับตี
นู่น
เลยไม่ต้องห่วงหลังหลบแล้ว
เดี๋ยวไปตามนู่นเห็นไหม
ต้องไปได้อยู่ ตี
ขอบอ่ะ
เอ้ยเร่งสั้นเกินเคาะเคาะเคาะ เฮ้ย คันไม้คันมือว่ะ <laughs>
นั่งก่อนไปนั่งก่อน
อย่าเพิ่งพอรอมันขึ้นพอ
ใจเย็นพ่อใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพ่อใจเย็น
มันกำลังไอ้นี้ละมันกำลังได้อารมณ์ละ
โอ้ยเดี๋ยวหยิบเป็ดตึ้ง
ไม่เหยียบปัดเฉย
พอจะปัดว่ามันเพ่ง <laughs> มันหัก น่าจะปลายเนี่ยปลายบัว นั่นแหละ
โอ้ยืนฟังนู่นสิ ผมนี่เวียงแล้วเออ
ไหน นี่ไงตรงป่าวะ
เอาดอกนี้โดน
ตรงนี้แหละ
เคาะ
สวย
เคาะ
นี่แหละพ่อเอ้ย
เสร็จแต่ใจไอ้เสร็จเคาะแล้วมองแต่ใจมาบึ้ม
บึ้มเลย
โอ้แสดงว่ามันลงปักเป็ดว่ะ
มันกดสแลชเอ้ยมันกดสปินเบต
แสน เออ แสดงว่ามันเอาผิวหนังเว้ยโอ้
เอาผิวหนังเลย
แหม
ต้นสีว่าเลยชาติเลย
มันเอาผิวหนัง ผิวน้ำเหรอ โอ้โหลมแม่ง
อะไรอย่างนี้เนาะ
เย็นเย็นเย็น
ไปบัวช่องโล่งช่องแหลม ตรงบัว ตรงบัวเลย
ยังขึ้น
ตัวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเลิด
ไม่จะเลิศหรอก จะให้เกมแม่นๆ
ตี
ตรงบัว
ตีตรงบัวที่วุฒบอกอะตีตรงหญ้าแทน
เห็นไหมตรงบัว
เออ
ไม่เห็นตรงบัวเลยบอกว่าตรงบัวตรงบัวนั่นแหละแม่นเลย
อุ้ยดอกนี้โดน ดอกนี้โดนจริงๆตัวเบรกเรืออุ้ย
ไอ้เศษ
อุ้ยนั่นนั่น
เศษ
อุ้ยนั่นนั่นจับมาเพาะจับมาอุ้ยเอาเร็วเอาเร็ว อุ้ย
แล้วทางนู้นก็ดี
ว่าแล้ว
สับว่ามันยังไม่จัดเลย มันแค่
มันกัดแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไล่ตาม
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยตีตรงบัวที่เดิม
ใจเย็นใจเย็น ตรงบัวตรงบัว
บัวช่องโล่งเห็นไหมปาดบัวไปหาบัวหนาใกล้เหนใกล้เหนช่องโล่งใกล้เหน
ตรงบัวตรงบัว
ไหนตรงนู้นน่ะ
ครับช่องโล่งใกล้เหนเอ้ยนั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
แต่สั้นอ่ะตีสั้นไปอ่ะ
ไม่ยาวไปไม่ยาวไป แกตีไม่ถึง แกตีไม่ถึง
นั่งลงเมื่อกี้
ยืน เดี๋ยวขับเรือ
ล้มเมื่อกี้เลย
ล้มไม่เจ็บหรอก
เอ๊ะขับไปทำไมตรงนู้น
เอา ตีตี
นี่
สวย ไกลๆอย่างเงี้ยนั่งเนียนๆดิ
นั่นแหละนั่นแหละแต่ใจน่ะถูกแล้ว
ฮึบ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 
สวบ สวบ
เนี่ยของใจโดนฮึบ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 
ไม่สวบเลยเว้ย
ฮึบ
ตรงนี้ดิตรงนี้ดิ
รอขึ้นก่อนอย่าเพิ่งรีบเดี๋ยวมันตื่น มันกำลังโมโหแล้วเนี่ย
ไหนที่ว่าบอก
สวยปัดบัว
โอ้โหตัว ดีแม่
ปุ้ม
มันกำลังโมโหแล้ว โอ้โหพี่
พายมานิดนึงพ้นบัวเดี๋ยวผมเดินต่อ
ลึกแล้ว โอ้ติดตีแท้ไอ้สลายบ้าเฮ้ย
ทางนี้กระบวนพายเรือตีนั่นน่ะต้องขึ้นน้ำเห็นยังขึ้นน้ำมองน่ะไปบัว นี่ไม่ใช่ทางนี้ นั่นแหละแสนจิบด้วยอุ้ยโดนเคาะเคาะเคาะกอปรึดปรึดปรึด
มันไม่เคาะมันไม่เคาะ แกมันไม่เคาะ
โอ้
มันไม่ชอบเคาะ โอ้โหไอ้นุ่นบัวแดงมีบัวแดงฝั่งนี้ไอ้แสน
อุ้ยน้ำตื้นเลยคนน่าโดนอ่ะจริง
โอ้ยยะอะไรน้อย
ทุกกระพายได้ยัง
ได้อยู่
ได้แล้วเนาะ ผมเก็บไกด์ตี
ตีเลย พอ
อุ้ยว่าดอกนี้โดนมาดอกนี้โดน
โดน
กอวะกอวะกอให้เหยื่อมันดอกเอ็ก
ตรงนี้มันมีโดนอะไร
ตัวถอยตัวถอย
ไม่ต้องถอยหรอกไม่ต้องถอยหรอก
ไอ้แสนแม่งน่าโดนวะ
ไอ้วุฒมันยังไงเว้ย
ถอยดิตัวถอยดิปลากำลังมีลมเลยตัวถอย ตัวไม่ได้วะ
ไปดู
สวยไอ้แสนปาดหัว
นี่แหละไอ้แสนดอกนี่แหละ
ปั๊มปั๊มมาไงเหยื่อกระเด็นเลยครับ อุ้ย
เฮ้ยปลาลงมาหรือเปล่าวะ ฮะปลาลงมา
รอบนี้น่าจะถึงอะตีสวยๆน่าจะโดนอะ
เอา
เฮ้ย โอ้ไอ้แสนปาดหัว เอ้ยโดนไอ้แสนโอ้ ขอดินั่นไงเอ้ยตับโดนโดนโดนงัดลงมางัดลงมางัดลงมา ตึงไว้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 โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วตึงไว้ตึงไว้ตึงไว้ โดนแล้วครับโดนแล้วครับแสนครับผม โดนแล้วครับแสนโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว จะโดนห้วยเราพ่อ
กดมานานแล้ว
เหยื่อหายไปเลย
โอ้โห ตัวน้อยเกิน ตัวผูตัวผูหรือเปล่าเอาเก็บสายตึงๆเก็บสายตึงๆรู้ๆกันอยู่นะครับผมคันไบสัน
น่าจะเป็นตัวผู้ เก็บสายตึงๆ
S2 นะครับ รุ่นแรกเลยครับด้ามก๊อกครับผม น้าแสนยกครับผมยกเล่นด้วยดูดิ <laughs> ตัวแค่นี้ โอ้โหเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไปดูภาพนิ่งกันครับ นี่ครับผม หลังจากได้มาหนึ่งตัวครับ ลมนิ่งเฉยครับผมตอนนี้อากาศร้อนครับ นี่ครับดูบรรยากาศครับผมบนเรือ นู่นครับแสน นู่นครับมือหนึ่งห้วยเสลงกินมาม่าไหนมือหนึ่งห้วยเสลง กินมาม่าแล้วครับผม นี่ครับ บรรยากาศน่าจะยากแล้วครับ อ่ะลา FC ไปเลยแล้วกัน ปิดคลิปเลยนะครับ ขอปิดคลิปเลย สรุปง่ายๆนะครับ วันนี้ครับได้มา1แต้มครับ โดยน้าแสนครับผมจัดเก็บนานๆทีครับน้าแสนโดนก็ถือว่าโอเคครับผม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ปลาไซส์โลครับโลครึ่งโลครึ่งตกใจครับผมมือสั่น <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ